สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการบันทึกเกมมันหมากป้องนะครับเป็นกีฬาหมากกระดานอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีส่วนเอาเข้ามาใช้ในการแข่งขันหมากรุกไทยนะครับ ในกรณีที่เสมอกันนะครับ การเดินของหมากป้องนะครับ ตัวละครต่างๆ เหมือนกับหมากรุกไทยทุกอย่าง แตกต่างกันตรงที่ผลของการตัดสินนะครับ ถ้าผู้ถูกรุกแล้วขุนขยับถือว่าเป็นฝ่ายแพ้ทันทีนะครับ ยกเว้นขยับเพื่อไปกินตัวที่มารุกนะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งเกมมันนะครับที่จะนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ เป็นการแข่งขันหมากรุกไทยออนไลน์สวนป้าณีนะครับ รอบที่ห้า คู่ของคุณอัศวิน กับคุณบ๊อบสองแควนะครับ ผลจะเป็นยังไงไปดูกันครับ อ่านะครับเกมนี้เป็นเกมหมากป้องนะครับของคุณอัศวิน กับคุณบ๊อบสองแควนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอขอบคุณสปอนเซอร์ ผู้สนับสนุนโขกตะบันนะครับ รวมถึงสนับสนุนของรางวัลให้กับผู้โชคดีที่ทายผลคู่นี้นะครับ ยาแก้ไอตาอาปาเช่นะครับ รับรองว่ากินเข้าไปนี่หายไอเป็นปลิดทิ้งเลยนะฮะ แป้งโยคีในรัศมีวงกลมนะครับ แก้ผดแก้ผื่นแก้คันนะครับ รวมถึงน้ำมันมาวินนะครับ นักหมากรุกนี่นะครับต้องใช้เลยนะฮะ นั่งเล่นหมากรุกกันนานๆนะครับ ปวดเมื่อยนะฮะ ทาตัวนี้ไปรับรองหายชัวร์นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณค่าจัดส่งของรางวัลนะครับ จากซุ้มหมากรุกไทยบูรพาพยัคฆ์นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามารับชมเกมกันนะครับผม หมากป้องนะครับ เกมนี้เป็นหมากป้องนะครับ ทั้งคู่นั้นเสมอกันในแผ่นที่หนึ่งนะครับอ่าเป็นการแข่งขันหมากรุกออนไลน์สวนป้าณีนะครับ แข่งขันกันที่เว็บไซต์ เพลย์โอเค ดอท คอม นะครับ เริ่มดูกันเลยนะครับ ฝั่งขาวคือคุณอัศวินนะครับ ฝั่งดำคือคุณบ๊อบสองแควนะครับทั้งคู่เปิดมานะครับ ทางคุณอัศวินนะครับ เปิดเป็นทรงม้าซ้ายเนี่ย คุณบ๊อบสองแคว จะออกแนวเป็นทรงม้าเทียนนะ แต่ว่าโคนทรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าเป็นทรงอะไรนะฮะ อ่า ตอนนี้เต็มรูปแล้วนะครับสำหรับคุณบ๊อบสองแควนะครับ เป็นม้าซ้ายอุปราการนะครับ ม้าอุปราการซ้ายนะฮะ ทั้งคู่นะครับเอาโคนขึ้นไปนะครับ โคนขึ้นไปนำไว้นะฮะ โอ้โห คุณอัศวินปูสี่นะครับผม เกมนี้นะครับได้รับเป็นเกมคู่เดือดนะครับของรายการนี้นะครับ มาดูแต้มนี้กันหน่อยนะฮะ มาดูสถานการณ์ตอนนี้นะครับ เมื่อสักครู่นะครับ ในจังหวะที่เบี้ยกินตัดมาตานี้นะครับ คุณอัศวินใช้ม้าตัวนี้กินนะครับ หวังที่จะเอาม้าไปกระโดดกินนะครับ กินโคนถ้าเขาใช้ขุนกิน คุณอัศวินใช้เบี้ยตัวนี้รุกนะครับ ใช้มาเอ่อใช้เบี้ยตัวนี้กิน เบี้ยตัวนี้กิน ม้ากิน ทีนี้ทางคุณอัศวินก็จะมีแต้มเอาเรือเนี่ยกินม้าไปเลยนะครับ พอใช้ขุนกินคืนใช้โคนลุกแพ้นะครับ เท่ากับว่าโคนตัวนี้ยังเป็นจุดอ่อนนะครับ เห็นดังนั้นฝั่งดำก็คือคุณบ๊อบสองแควใช้ม้ากระโดดไปผูกนะครับ ถอยโคนทันทีนะครับ เพราะว่าโคนขาดอยู่นี่ฮะ คุณบ๊อบสองแควใช้เบี้ยกินตัดนะครับ เปิดหน้าขุนนะฮะ ใช้ม้ากินนะครับ กระโดดกินแลกกันเละตุ้มเป๊ะนะครับ ช่วงนี้ จะสังเกตว่าโคนตัวนี้ยังเป็นจุดอ่อนอยู่นะครับ ถอยทันทีนะฮะ ถอยม้าลงมานะครับ คุณบ๊อบสองแควรีบเดินขุนแล้วครับ เห็นว่าอยู่ในโซนอันตรายนะครับ คุณอัศวินไม่ให้ไปนะครับ เดินเบี้ย เอ่อ เดินม้ามาจับกินเบี้ยนะฮะ คุณบ๊อบแทงโคนก่อนเลยครับ ถอยโคนนะครับ อ่ะ ทีนี้คุณบ๊อบเห็นว่า เบี้ยตัวนี้บล็อก บล็อกเป็นอย่างดีแล้วจึงเดินกลับมานะครับ ไม่ไปไหนละ อยู่ตรงนี้แหละ เกมก็ดำเนินต่อไปครับ ทั้งคู่นะครับ เดินขุนมาหลบในตาเดียวกันนะครับ คือคลองฉอชิงนะฮะ กินตัดเข้ามาครับ อ๋อ จังหวะนี้นะครับ ดำทำท่าจะคลายแล้วนะครับ ตัวคลายนะครับ และเริ่มจะกลับมาเป็นฝ่ายบุกกระทำแล้วนะครับ คุณบ๊อบนะครับ โอ้โห ได้ ได้เหยียบ เอาโคนมาเหยียบที่แท่นนี้นะครับ ทำให้เป็นต่อขึ้นมาแล้วนะครับ มาดูกันต่อครับ กินครับ เอาเรือกิน ถอยม้ามาบล็อกไว้อย่างดีนะครับ คุณอัศวิน เนี่ยครับ โคนทางโคนดีมากนะครับ ของคุณบ๊อบสองแควนะฮะ บล็อกไว้หมดแล้วครับ ฝั่งขาวบล็อกไว้หมดแล้วครับ ตอนนี้จัดทรงมาครับ ต่อเม็ดครับ กินทันทีฮะ แต้มนี้ขา เอ่อ ฝั่งสีดำกระโดดไปจับเบี้ยนะครับ คุณอัศวินยอมเสียเบี้ยตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะรักษาเบี้ยตัวนี้เอาไว้นะฮะ คงจะหวังในอนาคตจะไต่ขึ้นไปลุกขุนนะครับ เดี๋ยวดูช็อตนี้ก่อนครับ เกิดอะไรขึ้นครับ เดินม้ามาครับ มีหลายแต้มนะฮะ หงายก็ได้นะครับ แล้วก็รอลุกนะครับ ฝั่งดำพะวงนะฮะ เดินขุนหลบไปนะครับ ถอยโคนไล่เรือครับ ทำให้ต้องจับเรือหนีเนี่ย ในจังหวะนี้นะครับ จะสังเกตว่าฝั่งขาวเนี่ยเริ่มเป็นรอง เพราะโคนตัวนี้มายืนที่ตำแหน่งนี้นะฮะ อื้อหือ ถอยโคนต่อเลยนะครับ ฝั่งดำไม่สนใจเลยครับ โดดม้ามาแล้วนะ ท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะครับ ถ้าโคนมาตานี้ได้ยุ่งเลยนะฮะ ถ้าโคนมาตานี้ได้นะครับ ถ้าใช้โคนกินเรือลุกนะครับ แพ้นะครับ หรือ ถ้าไม่กินนะครับ ใช้โคนทำลายตัวป้องกันได้ด้วยนะฮะ โอ้ สุดยอดนะครับ ถ้าโคนมาเหยียบตานี้ถ้าไม่กินก็กินลุกไปเลยครับ ขุนก็มากิน เรือลุก เรือปิด เอาเรือกิน ทำให้ขุนมาอยู่ตำแหน่งนี้ครับ โดดม้าลุกได้ครับ โอ้โห ถือว่าขาวเป็นรองชัดเจนเลยนะครับตอนนี้ ขาวตัดสินใจละลายตัวครับ กินโคนไปเลยฮะ จะสังเกตว่าดำใช้โคนถอยไปกินเนี่ย ไม่ใช้เบี้ยกินเนี่ย กลัวเสีย กลัวคลองนี้เปิดมั้งครับ ถ้า เอ่อ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะฮะ ขาวไงเบี้ยครับ โอ้โห นี่ครับ เดิดโดดม้ามาแต้มนี้นะครับ ทำให้เป็นต่อขึ้นอย่างชัดเจนเลยเลยนะครับ เตรียมกินเบี้ยรุกที่ตำแหน่งนี้นะครับ ทำให้ขยับขุนหนีอย่างเดียวนะครับ เอาเรือกินนะครับ โอ้โห สุดยอดนะฮะ ในทีนี้มีตำแหน่งชนะนะครับ ก็คือเอาเรือรุก พอคนปิดก็กินลุก แล้วก็เอาม้าลุกอีกทีนะครับ ชนะนะครับ ทำให้คุณอัศวินนำเรือไปต่อเนี่ย คุณบ๊อบเรือลุกครับ โอ้โห นี่คือจุดมันแล้วนะครับ พอเอาเรือรุกนะครับ ต้องเอาคนปิดอย่างเดียวนะครับ ทีนี้ครับเราจะเล่นคุณคุณบ๊อบเล่นแต้มเมื่อกี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรือมาขวางตานี้เนี่ย ถ้ากินลุกโดดม้ามาโดนเรือกินนะฮะ คุณบ๊อบเลยแทงโคนไล่ไปเลยฮะ สังเกตนะครับ ถ้าเกิดเรือขยับไปทางซ้ายแม้แต่ตาเดียว หรือทางขวาแม้แต่ตาเดียวแพ้หมดนะครับ ขึ้นตาเดียวลงตาเดียวก็แพ้นะฮะ อ่ะ ทีนี้ถ้าเกิดลองกินโคนครับปุ๊บ ฝั่งดำก็จะใช้เรือกินและกระโดดม้าไปรุกนะครับ หรือขยับมาขอสาม ฝั่งดำก็ใช้เรือกินและโดดม้าลุกที่ตางองูสองนะครับ มีตาที่เดินไล่ตาเดียวเลย มีสองทางให้เลือกคืออยู่กับที่ครับ ไม่ต้องเดินครับ สองคือเดินมาตานี้ครับ เดินมาผูกโคนเอาไว้ฮะ แต่ว่าคุณอัศวินไม่ได้ไม่ได้เดินแบบนั้นครับ เดินไปตานี้เลยครับ วัดดวงครับ ถือว่าเป็นตาแก้ที่สุดยอดมากนะครับสำหรับตานี้เนี่ย เพราะถ้าไม่ยอมกินม้าเพิกเฉยกับมันมันจะกระโดดมารุกตานี้นะครับ คุณอัศวินทำอย่างไรครับ แต้มนี้ฝั่งดำเอาเอาเรือไปกินนะครับ ถ้าใช้ขุนกินจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับถ้าใช้ขุนกินปุ๊บ ฝั่งขาวใช้ เบี้ยกินลูกครับ ทำให้ต้องเอาขุนมากินเบี้ยครับ แล้วเอาเรือมาตีลูกตานี้แพ้ทันทีนะครับโอ้โหมีแต้มซ่อนนะครับบังคับใช้เรือกินนะครับ จากนั้นก็กินโคนครับ ทีนี้นะครับก็อยู่ในช่วงของ ปลายเกมนะครับเวลาทั้งคู่ครับเป็นเรื่องของเวลาแล้วครับ ต่างคนต่างป้องกันตัวนะครับ ทั้งคู่โดนเวลาบีบนะครับเวลาสูสีกันบ้างนะครับช่วงนี้นี่จะเหลือคนละประมาณยี่สิบวิเท่านั้นเองนะฮะ สุดท้ายนะครับผลก็คือ คุณบ๊อบนะครับฝ่ายดำนะครับชนะไปด้วยเวลาหนึ่งวินาทีเท่านั้นนะครับโอ้โหถือว่าเป็นคู่เดือดเกมมันจริงๆนะฮะสำหรับท่านที่รับชมทาง YouTube นะครับ อยากดูช่วงเวลาบรรยากาศช่วงที่เขาแข่งขันกันจริงๆนะฮะให้เข้าไปดูที่เพจ Facebook นะครับโขกตะบันนะครับ จะมีไลฟ์สดอยู่นะครับการแข่งขันหมากรุกไทยออนไลน์สวนป้าณีนะครับรอบที่ห้านะฮะ อ่ะก่อนจากกันนะครับขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ ยาแก้ไอ อาปาเช่นะครับน้ำมัน มาวิน แป้งโยคีในรัศมีวงกลมและซุ้มหมากรุกไทยบูรพาพยัคฆ์นะครับผมวันนี้รายการบันทึกเกมมันลาไปก่อนสวัสดีครับ